โจทย์บอกว่า I don't know the answer โจทย์เหมือนกันไหมคะ เหมือนนะคะ วันนี้เหมือนแล้วนะ วันนั้นบ่นเจอครูบ่นเยอะเลยโอ้โหครูบอกหน้าอะไรไม่ตรงกันเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมวันนี้ตรงแล้วนะอ่ะตรงแล้ว บางคนหยิบแบบวิชาอื่นอะแล้วหน้ามันก็ไม่ตรงสิ ใช่ไหม I don't know the answer แปลว่า ฉันไม่รู้คำตอบ If I the answer I would tell you ถ้าฉันรู้คำตอบฉันจะบอกเธอ If I ตัวนี้ทำเป็นช่องที่ knew สะกดค่ะ K อ่า K N E W เป็น if I knew the answer I would tell you เสร็จหรือยัง อ่า ดีมากค่ะ ใครทำมาแล้วถูกใส่เครื่องหมายถูกไปเลยอ๋อตัวอย่างนะคะ นั่นสิว่าทำไมถูกกันหมด ขอบใจ ขอบใจนะ I have a car แปลเร็ว ฉันมีรถ I couldn't travel more ฉันไม่สามารถจะเดินทางได้มาก เท่าไหร่ ถ้า ถ้าอะไรคะ ถ้าฉันไม่มีรถ เออ ถ้าฉันไม่มีรถ if I ไม่มี ไม่มี เออ อะไร อะไร อะไรแปลว่ามีนะคะ have ไม่มีละคะ ต้องมี not ใช่ไหม เออ ทีนี้ not มันอยู่เดียวๆ ไม่ได้หา verb to do มาค่ะ เป็น did ทำไมเป็น did คะ ใช่ เป็นช่องที่สองนะคะ ก็เป็น if I did not have a car หรือ I if I didn't have didn't have a car อ่า เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วนะคะ ถูกหมดไหม เป็นตัวอย่างอีกนะคะ ขอบใจ ต่อไปข้อสาม ขอบใจ ข้อสามนะคะอ่ะ I don't want to go out ฉันไม่ต้องการออกไปข้างนอก If I dot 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 I would go I would go ฉันจะไป ฉันไม่ต้องการออกไป ถ้าฉันต้องการจะออกไป ฉันก็จะไป เออ เข้าใจไหมเนี่ย จะงงหรือไม่งงดี <laughs> ไม่งงนะคะ อ่ะ <laughs> กริยาของมันคือ want ฉันไม่ต้องการออกไป แต่ถ้าฉันจะไป ฉันก็จะไป อ่ะ ถ้าฉันต้องการ if I I want เสร็จแล้วเหรอ ยังต้องอะไรคะ เติม ed เพราะว่าตรงนี้ต้องเป็นช่องที่สอง ถ้าเราท่องกริยาสามช่องเราจะรู้ว่า want wanted wanted นะคะ wanted อะไรคะ to go out ทำใหญ่แล้วยังเขียนไม่พอเลยเห็นไหม โอเคไหม นักเรียนปลายทาง เขียนให้ถูกนะคะ เคยเจอให้ลอกนี่แหละยังลอกผิดเลย แล้วให้ตรวจเองนะ ตรวจถูกหมดเลยแหละ ใส่กู๊ดด้วย ใส่กู๊ดด้วยนะ ดีไม่เซ็นชื่อครู เออ ใส่กู๊ดด้วย เดี๋ยวจะให้เจอนะ ให้เจอนะ จะเอามาโชว์ใช่แหละ ถ้าให้เจอ We don't have a key แปลว่าอะไรคะ เราไม่มีกุญแจ เราไม่มีกุญแจ ถ้าเรามีกุญแจค่ะ If we อ่านว่า had นักเรียนก็ had had ครูก็ไม่รู้ had อะไร had เออ เป็น if we had a key we could get into the house ก็คือ if บวก past simple บวก could หรือ would และ verb ช่องที่หนึ่งนี่คือโครงสร้างของ if แบบสองได้ไหมคะ ได้ค่ะ ต่อไปข้อห้าครูสาทำอ่ะ ข้อห้านะคะ I'm not hungry ฉันไม่ อะไรแปลว่าหิว hungry เฮ้อเฮ้อออกเสียงแบบ เออ hung hungry เออ ไม่ใช่ hungry hungry ไม่เอา hungry มันเหมือนมีควบกล้ำ มีเหมือนกระดกลิ้น hungry I'm not hungry ฉันไม่หิว I would have something to eat if I เงียบ I verb to be ค่ะ verb to be were เรารู้ว่าตรงนี้มันคืออะไร คือ am นั้น verb to be ของ am คือ were ใช้ was ได้ไหม ได้ แต่ไม่นิยมอะไรที่เขาไม่นิยมแล้วเราทำมันเชย มันไม่ใช่นะ เป็น I would have something to eat if I were hungry hungry H U N G R Y ได้ไหมคะ ได้ ต่อไปข้อที่หก ข้อที่หก Sue enjoys her work enjoys ชอบสนุกกับงาน She wouldn't do เขาจะไม่ทำถ้า ถ้าเธอไม่ไม่สนุกกับงาน ถ้าเธอไม่ชอบงาน if she she อะไรคะ if she ไม่เอา not มาก่อนใช่ไหม not not อะไรคะ not อะไรคะ not enjoy not enjoy not enjoy ถูกหรือยัง ยังค่ะ not do เดียวๆไม่ได้ค่ะ เออ ต้องเอา verb to do มาช่วยเป็นอะไรคะ did โอเคไหม ก็จะได้ว่า she wouldn't do it if she did not enjoy ลอกไปเลยค่ะ her work หรือนักเรียนขี้เกียจใส่ her work ใส่อะไรคะ enjoy อะไรคะ it ก็ได้นะคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเคไหม ที่นั่งเฉยๆ แปลว่าอะไรคะ ตอนนี้เรา learning by อะไรคะ เราเรียนไปด้วยทำไปด้วย เขาพูดว่า learning by doing ใช่ป่ะ doing แปลว่าอะไรคะ การกระทำ learning by doing เรียนด้วยการกระทำ แต่บางคน learning by นั่งนิ่งๆ เออ แปลว่า เออ เรียนแล้วนั่งเฉยๆ นะ learning by อะไรนะ by นั่งนิ่งๆ โอเคนะคะ ข้อนี้เสร็จแล้วนะ อย่าให้เจอว่าเขียนผิดมานะ ใส่กู๊ดมาอีก เออ ใส่ very good เซ็นชื่อครูอีกนะ อ่ะ ข้อเจ็ดค่ะเรียนไปทาง หลับหมดแล้ว You can't drive แปลว่าอะไรคะ คุณขับรถไม่ได้ คุณไม่สามารถขับรถได้ คือคุณขับรถไม่เป็น คุณขับรถไม่เป็น If you I would lend you my car ฉันจะให้ lend แปลว่า นักเรียนพูดว่ายืม ยืมนี่คืออะไรคะ ให้ยืม lend แปลว่าให้ยืม อะไรแปลว่าขอยืมคะ อะไรคะ ขึ้นต้นด้วยตัว B ค่ะ อีกสามวันจะรู้ อ่านว่า borrow r สองตัวนะคะ lend ให้ยืม borrow ขอยืมอ่าโอเคไหมโอเคนะคะ ตอบด้วยสิเอาวันนี้ชีมาหรือเปล่าคะ ชีมาหลัด เออเขาทำหน้าว่ารู้เก่ง you ได้แล้วบอกด้วยนะ You can't drive คุณขับรถไม่เป็น ถ้าคุณขับ ขับ เป็น if you อะไรคะ can ไหมไม่ can อะไรคะ ช่องสองของ can เร็ว ขึ้นต้นด้วยตัว C could C O U L D อ่า If you could drive, I would lend you my car. ในความเป็นจริงคือคุณขับไม่เป็นไง ถ้าคุณขับเป็น สมมุติว่าถ้าคุณขับเป็นนะ ฉันจะให้ยืมรถฉันแล้วล่ะ ถอยมาใหม่นะคะ ดังทุกอย่างเลย ไม่ดังอย่างเดียว วิทยุ ขับมานี่นะปากซอยท้ายซอยได้ยินหมดเลยก้องแกงก้องแกง <laughs> นะ ไม่ดังอย่างเดียววิทยุ นอกนั้นดังหมดเลย โอเคไหมโอเค เวลาจะเบรกทำไงคะ เอาขาลงมา <laughs> เอาขามาลาพื้นไว้อ่ะต่อไปค่ะ He speaks too fast. เขาพูดเร็ว too แปลว่า เกินไป เขาพูดเร็วเกินไป I could understand him better if he dot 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 more slowly. แปลจากหลังนะคะ ถ้าเขาพูดช้ากว่านี้ ฉันก็คงจะเข้าใจเขาดีขึ้นอ่ะ I could understand him better if he เออ verb สองของ speak ก็คือ ใช่ S P O K E ทำไมนักเรียนตอบถูกคะ เพราะเก่งนะคะ สั้นๆ ง่ายๆนะคะเก่ง แต่หน้าไม่อาย <laughs> ตอบสั้นๆ ง่ายๆ เพราะเราท่องกริยาสามช่องใช่ไหมคะ speak spoke spoken ใช่ไหมคะโอเค เก่งมากนะคะอ้าวไป ข้อที่เก้าดูข้อที่เก้านะ เวอร์ชันใหม่ล่าสุด นี่ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดข้อเก้า เวอร์ชันครูรุจิรา I have a lot to do today ฉันมีสิ่งจะต้องทำ a lot มากมายก่ายกองอ่า If I so much to do I could go out could go out ถ้าฉันอะไรดีอ่ะฉันสามารถออกไปไปเที่ยวได้ มีงานเยอะ ถ้าฉันมีงานน้อยหรือมีงาน ถ้าถ้ามีงานน้อยนะเราต้องไปคิดคำว่าน้อยอีก อันนี้มีงานเยอะ ถ้าไม่มีงาน ถ้าไม่มีงานเยอะ ฉันก็จะไปได้อะ if I ถ้าไม่มีงานเยอะ อันนี้มีงานเยอะ ถ้าไม่มีงานเยอะ ถ้ามีงานไม่เยอะ เออ เอ๊ะ ยังไงเนี่ย อันนี้และอันนั้นคะ อันนั้นนะคะ อ่ะ ไป อันนั้นอันไหน if I อะไรคะ อันนี้มีงานเยอะ ถ้าฉันมีงานไม่เยอะ if I ไม่ถูกค่ะ I didn't I didn't didn't อะไรคะ ก็ก็ didn't didn't ก็มาจาก did not แล้วไง จะมา didn't not อีก didn't อะไรคะ have good job if I didn't have so much to do I could go out จบเก้าข้อเป็นยังไงบ้าง ถูกหมดเลยนะคะ แปลว่านักเรียนมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ใช่ไหมคะ ตอนนี้ถามอะไรนี่รู้หมดเลย ถามอะไรนี่ตอบได้หมด อับดุลนะคะ อับดุล เวลาสอบก็อับดุลลา อับดุลลา